สวัสดีครับ มาติดตามข่าวสารด้านแรงงานและสังคมในจังหวัดยโสธรกันบ้างครับ ช่วงนี้ทางจังหวัดกำลังเปิดเวทีสำคัญ เพื่อค้นหาสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี 2569 ครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นเวทีแห่งความภาคภูมิใจของผู้หญิงทำงานเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมสุนทรราชเดช ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า ท่านขันชัย ทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือก สตรีทำงานดีเด่น เพื่อเฟ้นหาตัวแทนหนึ่งเดียวของจังหวัด ไปชิงรางวัลระดับประเทศค่ะ
สำหรับการคัดเลือกในปีนี้มาในธีมที่น่าสนใจมากครับ คือ พลังสตรี วิถีทันสมัย พัฒนาเศรษฐกิจ แรงงานไทย ก้าวไปอย่างยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองวันสตรีสากล 8 มีนาคม ที่กระทรวงแรงงานจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2538 แล้วครับ
โดยปีนี้เปิดกว้างมาก ๆ ค่ะ มีการแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น 5 ประเภท ครอบคลุมทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียว ได้แก่ ประเภทสตรีนักบริหารดีเด่น สตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น ทั้งภาครัฐและเอกชน สตรีเครือข่ายด้านแรงงานดีเด่น ทั้งด้านความปลอดภัยและอาสาสมัคร สตรีผู้ประกอบอาชีพอิสระดีเด่น และสุดท้ายคือสตรีผู้นำองค์กรแรงงานภาคเอกชนดีเด่นค่ะ
เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเก่งทุกบทบาทได้มีพื้นที่ยืนอย่างภาคภูมิใจนะครับ โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดยโสธรจะถูกเสนอชื่อเข้าสู่ส่วนกลาง เพื่อลุ้นรางวัลระดับประเทศ ซึ่งจะมีการประกาศผลภายในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงนี้ครับ
ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับสตรีทำงานทุกท่านที่ได้รับการเสนอชื่อนะคะ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และเชิดชูเกียรติแรงงานสตรีไทย ให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับผม พบกันในข่าวต่อไปครับ